ปวดท้องจัง ฉันพูดขึ้นมาเบาๆก่อนที่จะรู้สึกถึงอาการมวนท้องและอยากผายลมขึ้นมา โดยที่ฉันเนี่ยพยายามกลั้นอย่างสุดความสามารถ แต่ทว่า เฮ้ยคอยยังชั่วหน่อย ท้องอืดแต่เช้าเลย โชคดีนะยังไม่มีใครขึ้นลิฟต์มาตอนนี้ ฉันพูดขึ้นมาอย่างโล่งใจเมื่อดันผายลมออกมาอย่างกลั้นไว้ไม่อยู่ และจำได้ว่าตอนขึ้นลิฟต์มีแค่ฉันอยู่เพียงแค่คนเดียว แต่แล้วฉันก็ต้องถึงกับชะงักนิ่งตัวแข็งทื่อเมื่อได้ยินเสียงสั่นของโทรศัพท์ดังแทรกขึ้นมาจากทางด้านหลัง พร้อมกับน้ำเสียงราบเรียบของผู้ชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้นมาเบาๆ
ผมได้แฟ้มเอกสารที่อาจารย์วิเวียนแล้วครับกำลังจะลงไปถึงชั้นล่าง แล้วอาจารย์เอารถมารอรับผมที่หน้าตึกคหกรรมได้เลยครับ นักรบที่กดรับสายโทรศัพท์เพื่อพูดคุยกับอาจารย์ประสงค์ที่ไหว้วานให้เขาขึ้นมาเอาแฟ้มเอกสารสำคัญของอาจารย์วิเวียนที่จะไปงานวิชาการด้วยกันเช้านี้ และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ลิฟต์ถึงชั้นล่างและเปิดออกกว้าง เขาจึงรีบก้าวเดินออกไปยังนอกตัวลิฟต์ก่อนจะหันกลับไปพูดกับเด็กสาวที่ยืนตัวแข็งทื่อใบหน้าแดงก่ำด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แววตาเต็มไปด้วยความขบขัน มีคนอยู่ในลิฟต์นะครับครั้งหน้าถ้าน้องจะตดก็หันมามองด้านหลังด้วยล่ะ นักรบพูดจบก็ยิ้มกว้างออกมาราวกับกั้นขำก่อนจะเดินออกจากตึกคหกรรมเพื่อไปขึ้นรถที่จอดรออยู่ในทันที
สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้า วันนี้กลับมาพบกับนิยายวัยวาวุ่นวัยรุ่นมหาลัยกันอีกครั้ง แล้วเรื่องนี้นะการัญญะขอบอกเลยว่ามันน่ารักมาก พระเอกนางเอกเรื่องนี้นั้นได้อ่านแล้วทำให้หัวใจอิ่มฟูสุดๆ กับนิยายรัก เรื่องนี้เลยจ้า เพราะเธอคือโลกทั้งใบของฉัน เรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียน NaBee KP เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่การัญญะเคยรีวิวนิยายไปแล้วจ้า เพราะเธอคือโลกทั้งใบของฉันเป็นเรื่องราวของนักศึกษาสาวปีหนึ่งอย่างใบบัว นักศึกษาสาวคณะคหกรรมที่เติบโตมากับพ่อและย่าของตนเอง เธอเป็นเด็กสาวร่าเริงสมวัย แถมหน้าตาเนี่ยยังสวยน่ารักอีกด้วย แต่การเข้ามาศึกษาในรั้วมหาลัยวันแรก เธอเนี่ยก็เกือบที่จะมาสายเพราะดันจำวันเปิดเรียนผิด แต่มันก็ทำให้เธอนั้นได้พบกับรุ่นพี่คนหนึ่ง แม้ว่าเธอเนี่ยจะจำไม่ได้ว่าเธอเจอกับเขาก็ตาม และรุ่นพี่คนนั้นนั่นก็คือนักรบ นักศึกษาหนุ่มคณะวิศวกรรมศาสตร์หนุ่มหล่อบ้านรวยผู้ที่แสนเย็นชา ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มให้เห็นแต่เขาเนี่ยกลับมาต้องหัวใจสั่นระรัวให้กับรอยยิ้มสดใสของใบบัว ที่บังเอิญได้เจอกันในวันแรกของการเปิดภาคเรียน และเพราะหัวใจที่เต้นรัวเนี่ยมันคอยสั่งให้ผู้ชายเย็นชาคนนี้นะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ไกลๆกับรุ่นน้องคนนี้อยู่เสมอ เขาทำทีตีเนียนบังเอิญไปเจอกันเหมือนกับโชคชะตาลิขิต แต่ความจริงแล้วมันคือนักรบลิขิตให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสายตาของรุ่นน้องสุดสวย ส่วนทางด้านใบบัวเองไม่ได้มีโอกาสสบตากับหนุ่มรุ่นพี่สุดหล่อ หัวใจของเธอที่ไม่เคยเต้นให้กับผู้ชายคนไหนก็เริ่มหวั่นไหว แต่หวั่นไหวได้ยังไม่ทันไรเธอเนี่ยก็ต้องเกือบผิดหวัง เพราะว่าในมหาลัยน่ะต่างก็ลือกันว่าพี่นักรบคนนี้นั้นมีแฟนอยู่แล้ว แถมผู้หญิงที่ใบบัวคิดว่าเป็นแฟนของพี่นักรบคนนี้นะก็ดันมามีเรื่องกับเธอจนได้ แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่นักรบเนี่ยเข้ามาห้ามทับไว้ได้ทัน และก็เป็นพี่นักรบนี่แหละที่บอกกับเธอว่าเขาเนี่ยยังไม่มีแฟน แถมรุ่นพี่คนนี้เนี่ยก็ยังบอกกับใบบัวตรงๆเลยว่าเขาเนี่ยต้องการจีบใบบัว เอาละสิทุกคนแบบนี้ความสัมพันธ์ที่ใจตรงกันของคนทั้งคู่เนี่ยมันจะจบลงด้วยความแฮปปี้หรือไม่ หากทุกคนอยากรู้เรื่องราวต่อจากนี้เนี่ยต้องรีบเข้ามาอ่านเรื่องนี้กันต่อได้ฟรีที่แอป readAwrite และ Tunwalai นะจ๊ะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายที่ทำให้หัวใจของการัญญาเนี่ยได้เติมเต็มคำว่าน่ารักอยู่ตลอดเวลาเลยทุกคน คุณนักเขียนเนี่ยออกแบบตัวละครมาได้กลมกล่อม อ่านแล้วละมุนหัวใจไม่ต้องเครียด แต่ก็ยังคงมีตัวละครที่มาเพิ่มสีสันให้เนื้อเรื่องเนี่ยดูไม่น่าเบื่อ และเมื่อต้นคลิปเนี่ยทุกคนคงได้ยินเสียงของตัวละครที่การัญญาได้พากไว้ให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วใช่ไหมล่ะ จะบอกว่าฉากน้องตดเนี่ยเป็นฉากที่การัญญาเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นฉากที่การัญญาเนี่ยชอบมากที่สุด มันดูตลกดูโก๊ะและก็แฝงไปด้วยความน่ารักแบบขั้นสุด อ่านแล้วเรียกรอยยิ้มและเรียกเสียงหัวเราะได้อย่างไม่น่าเชื่อ การเดินเรื่องเนี่ยรวดเร็วไม่ยืดเยื้อเล่าประเด็นที่ต้องการจะเล่าได้เป็นอย่างดีและน่าติดตามต่อ บอกเลยว่าเรื่องนี้หากทุกคนได้ลองเข้าไปอ่านเนี่ยจะต้องหลงรักตัวละครและรักนิยายเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนจ๋าอย่ารอช้ากันนะจ๊ะ รีบเข้ามาอ่านเรื่องนี้กันเยอะๆนะ สุดท้ายนี้หากนักอ่านท่านไหนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามการัญญะไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า